ไม่ไม่เหลือเลยไปมันไม่ยอมบ้าเลย
บ้าไปอ๋อ ไม่ฮัน
ไม่ฮัน ไม่อยู่นี่แหละ
อย่าย่าย่างนี่มันเปลี่ยนมันบอกแล้ว
ยา
โอเค
ยายาตรงนั้นมันก็ไม่ใช่
ที่เราต้องไปไล่แล้วอ่ะ
Action นี่แหละ น้องเล่าเหตุการณ์ที่ว่าคนไอ้ฝรั่งอ่ะเข้าไป เอาเงินที่ในเซเว่นอ่ะ เล่าให้พี่ฟังหน่อยว่ามัน ยังไง พูดเลยพูดเลย ว่าเขาเข้าไปยังไงเข้าไปกี่คน
เขาไปคนเดียว
เข้าไปคนเดียวพอเข้าไปถึงเขาทำยังไงบ้าง
เขาก็ให้เขาโทรศัพท์ให้เราดูแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะโทรศัพท์เขาโทรออกอะไรไม่ได้เลยแล้วเขาจะให้เอาตังค์อ่ะคืนแล้วเราอ่ะคืนคืนเองไม่ได้เพราะเขาซื้อไปสองวันแล้วคืนไม่ได้ เขาก็เลยโมโห
แล้วก็เขาใช้กรรไกร
แล้วเขาไม่ได้เอามาจี้เรานะเขาแค่เอามาใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ขู่เรา
ครับ
ว่าเอาตังค์มา
ให้เอาตังค์ให้ตังค์ให้
อ๋อ แล้วเราก็กลัวก็ยื่นให้เขาสองพันอ่า
เราต้องหวาน
อ๋อโทรหาตำรวจ
ตอนที่ว่าส่งตังค์ให้เขาน้องเขากำลังคุยอยู่กับตำรวจอยู่ว่าเออเดี๋ยวให้รอสักพักเดี๋ยวให้ตำรวจมา
เขาออกแต่ว่า
มันก็ไม่ยอม
เขาออกไปก่อนที่ตำรวจจะไปถึง
ประมาณสักห้านาที
อ๋อจากดูน้องดูกล้องวงจรปิดแล้วคนนี้เลยนะชัวร์เลยนะใส่เสื้อนี้อืม คือก็จะรู้ว่าคือเขาเข้าไปซื้อโทรศัพท์มือถือที่เซเว่นที่ น้องทำงานอยู่ก่อนหน้านี้สองวัน ในราคา
พันสองร้อยเก้าสิบ
พันสองร้อยเก้าสิบแล้วก็เขาเอามาวันเกิดเหตุเขาเอามาคืนเขาบอกว่าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้แล้วก็เขาบอกว่าให้เอาเงินที่เขาซื้อกลับคืนอืมแล้วก็น้องบอกว่าน้องไม่มีอำนาจในการคืนสุดท้ายเขาก็ใช้กรรไกร
เขาเขา
ขู่ อืมเพื่อที่จะขอเงินกลับดังนั้นก็ เขาก็เอาเงิน สองพัน บาทหลบหนีไป สาขาอะไรนะน้องสาขาอะไรนะ ถนนศิริราชโอเคขอบคุณครับ
เอาแบบคำถามคำถามสุดท้าย เขาพักที่ไหน I want to know where you stay now. This last question.
Raya.
Raya. You have the bag?
Yeah.
Yes. Together in Raya from Naihan.
Yeah.
Go over there for from Tep Cap.
Yeah.
Yes.
Yes. This is from Tengkap.
Sure นะ
Yeah. Wallah.
Okay. Wala wala baby. Okay.
Yeah. เดี๋ยวเราเรายี่สิบมันกี่โมงนะ
Wait.
I have my room.
สองโมง